สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มีมารีวิว ก่อน งานวัดธาตุวาโย นี่คือวัดธาตุวาโยที่เขา เจอ ที่สุดยา วาย สาธุ บุญกฐิน บุญกฐิน
นึกว่านึกว่าวางไว้เฉยๆเว้ย ไม่มีช่องวางอยู่
มาวัดธาตุวาโย โบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมือง แปดริ้ว ครับมันเถมา เพียงแค่ขี่รถ ขึ้นเนินหินมาสายนี้ ไม่นาน ก็ถึงแล้ว ที่วัดธาตุวาโย ขอให้พี่น้องมาทำบุญกฐิน วัด วัดวาโย ครับ
ตาล ตาลป้าขอให้น้องสองบาทตาล
ส่งบุญ ชำระหนี้
เป็น
ขึ้นไป โบราณสถานที่สวยงามของวัดห้วยน้ำซับ หรือวัดธาตุวาโย นี่คือพระธาตุวาโย ที่คนมากราบไหว้สักการะบูชา กันมากมาย ที่ วัดธาตุวาโย วัดธาตุวาโย พ่อแม่พี่น้อง ไปเที่ยวตลาดธาตุวาโย ตลาดห้วยน้ำซับ นี่คือทางบริเวณรอบนอกของ พระธาตุ วาโย
แค่ไปล้วงไหนะ
สื่อ
ป้าก็ไม่รับมันอยากรู้ว่า
เก็บไปไว้ไว้ ตลาด โอ้คนขายลอตเตอรี่ยาวไว้ให้
อืมเอามือกันนะ
โอ้มื่น ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ขายของ พวกคนหนีทราบ ต่าง ไอ้พวกนี้ก็จะให้ยาให้ กินขอให้เห็นอย่างของความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยขอให้การเกิด สุดเลย ประชาชนคนที่มาทำบุญ ในวัดนี่ เยอะแยะไปหมดเลย ดอกไม้ธูปเทียน เขาไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้ว หรือเขาบ่มีอ่ะเขาต้องเอามาเอง อ๋อนึกว่าเขาเอามาเอง เป็นไทยแอปเดียวอยู่
เอาคิวเข้าไปไหว้
แต่เอาคิววันเดียวนี่ อ๋อเขามีคิวหันอีกดิ ที่ว่าเขาเขาไปไหว้อะดิ
เออ
โอ้ ฮะ
อ่าเนี่ยคุณ คุณเนี่ยเข้าไปก่อน
เออ
อ่าเขาเดิน
บ่เบิ่งแล้ว
เขาเดินไปเป็นแถวหั่น
อ๋อ ดอกไม้ธูปเทียน เขาถูกเอาไว้ได้ว่าเขาบ่ไหวละ
อืมได้ก็บ่ได้เนาะ
เออขอให้อยู่ดีมีแรงให้
เออมันสิบ่ได้เนาะ
อยู่ปลดหนี้ปลดสินอยู่รอดปลอดภัย
เออ
เออ
เมื่อไหร่เขานอนก็ได้
ให้หนี้สิน บ่มี
อืม
อยู่ โอ้ คนขายหวยยาวเลยเนาะ
เจ้านี่เหลืออยู่เหลืออยู่สองใบท่านบ่
ฮะ
เจ้านี่เหลือสองใบท่านบ่หวย
เยอะแยะ เดี๋ยวก็ออกมาอีกเดี๋ยวก็หาแถวนี้ออกมาอีก
อืม
หวยที่ออกละ นานๆมาหวยที่นี่บ่มาจะเสือ เดี๋ยวมานี่ก่อนตอนนี้ รางวัลที่หนึ่งมานี่สักสามสี่สิบล้านอีกสักสามเที่ยวเท่านั้นแหละวัดนี่บ่มีที่อยู่บ่มีบริเวณที่ นั่นแหละ
คนขาย
คนคงมาแยกกันอีก
คนขายผลไม้แม่นบ่
เออ
คนขายผัก
คนขายผักขายผลไม้มั้งถูกหวย ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกคนก็มาหลั่งไหล เออ น้อยบ่ไหวบ่คือปลดหนี้ปลดสินเลย
โอ้ยยกมือไหว้นอนก็ได้
เนี่ยพระคาถาหลวงพ่อปลดหนี้
อ่ายกมือไหว้นอนก็ได้
หลวงพ่อปลดหนี้ งาม แรกเขาก็เฮ็ดเป็นเหมือนกับหลวงพ่อโสธรจำลองวันนี้แหละเนาะ แต่มีความศักดิ์สิทธิ์
อ่าลง
เออ เลยเป็นหลวงวิหารหลวงพ่อปดนี่
อืม
แต่ก่อนก็เฮ็ดไว้ทั้งพุ่นบ่แม่นบ่ว่าแล้วเขามาไว้นี่ใหม่บ่แม่นว่า
เออ
แต่ก่อนมันอยู่ทางต้นไทรนี่บ่แม่นบ่ว่าเขาเคยห้องน้ำเคยเห็น
อืม เออ
ตัว เขายกมาไว้นี่มั้งเขาเฮ็ดหลวงวิหารเสร็จเขาก็เอามาไว้นี่เลยนี่
อืม
มันเป็นบริเวณที่กว้าง
แล้วปล่อยคนแออัดเนาะ
อืมสถานที่บูชาวัตถุมงคลมันเพียงที่เอาว่าไปเบิ่งไปจองได้เลยนี่
อืม
เออ ตั้งนะโมสามจบอธิษฐานว่าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าไปใกล้ๆก่อนเนี่ยไปอธิษฐานเลย
เด็ดดอกใหม่พุ่น
มหาปุญโญมหาลาโภพวันตุเม มหาปุญโญมหาวันตุเมสัจจะสัจจังอธิษฐาน เออสัจจะสัจจัง อธิษฐาน สาธุขอให้เลี้ยงกุ้งได้หลายๆจุดนี้ ขอให้ อยู่ ยังได้กุ้งสัก ตามตามตามไปให้เฮ็ดบัวใหม่แล้วให้ราบรื่นเลย ต้องเอาโชคเอาลาภก้อนใหญ่แล้วก็ค่อยๆมาก็พอ ไป ไปที่น้ำไปทางเดียว ไปทางเดียวที่น้ำ ฮะ โอ้ เที่ยวน้ำ ก็มาหวยดิ ฮะ เจ้าหวยดิ เจ้าหวยดิวะ โอ้เอารางวัลที่หนึ่งทั้งนั้นเลย เรื่องอย่างห้องเรื่องหวยอะดิ ฮะ เนี่ยหน้าเขาเขียนเลขใส่ไว้ดิบางทีได้เลขอย่างก็ไปหากันไปเอาเนี่ยฮะเนาะ ว้าว โอ้ โอ้ก็พากันมาเอานี่เลย หวยขายดีเว้ย ไปไม่เรื่อยเอาดิหวย ดีกว่าหวย โอ้ยนี่
นี่เนาะ
สอบถามได้ครับพี่คนเมืองครับ
พอปลดหนี้
ว่าสิ่งของนะพวกไปเชียงพวกไปกลับบ้านน้ำบ่ โอ้ยพวกอยู่
ว่า
หาไปเวียดนามเหนือ
เบิ่งหวยเอกลาภ คือเลข ใบละร้อย นี่ใบละร้อย เลข โอ้
อันนี้ใบเท่าไหร่คะเนี่ย
อืม
ไปไหน
โบราณหรือเนสนะโบราณ โบราณ ถุงเท่าไหร่ ยี่ห้าจ้ะ แก้วหนึ่งใช่ไหมคะ จ้าเอาไป แก้วหนึ่งจ้ะ
เคยเย็น ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมีมุกไหมนี่
ชาเขียวเขียนว่านี้ค่ะ
แต่รู้วันนี้หามีมุกบ่วันนี้ใส่มุกไหม
มาชั้นมุก
วันทันมุกอีก เอา
คงเยอะทุกวันเลยเนาะ วันนี้ที่จริงเนี่ยคิดว่าไม่น่าเยอะเพราะว่าวันนี้เป็นวันไหว้กลับกลายเป็นเยอะ
แต่พรุ่งนี้คนเยอะ
อืม พรุ่งนี้ก็มาเป็นวันเที่ยว อืม พรุ่งนี้สงสัยจะเยอะอีกเนี่ย กลับกลายวันนี้เยอะ เยอะตั้งแต่เนี่ยเนี่ยผู้จัดการ เหรอ
เคยเย็นขาย รีวิวตลาดก็จะประมาณนี้
คิดว่าน่าจะเยอะเพราะว่าคนจีนเขาก็มาไหว้พงไหว้พระเนี้ยเพราะวันเนี้ยคนที่เป็นจีนคนจีนเนี่ยเขาจะมีไหว้ จะไม่ไม่ค่อยได้ออก แต่ก่อนนี้เงียบเงียบนะ ไม่ผ่านบ่อยนะ แต่ไม่เคยเข้ามา
อ๋อ
ยี่ห้าจ้ะหลอดด้านหน้าจ้ะ
เอาโกโก้อะ โกโก้แก้วโกโก้แก้วหนึ่ง
อะไรคะ โค้ก
โกโก้มีไหม
โกโก้
อืม
ใช่ไหมคะ โกโก้
ได้เอาบ่
นี่ดิ
โกโก้โกโก้ กาแฟโบราณ
เอาเข้มไหมอ่ะ
ไม่ต้องเข้มเท่าไหร่นะ
โกโก้เอาเข้มไหม
ไม่ต้องเข้มเท่าไหร่นะ
เข้มหน่อยเนาะ
เออเข้มนะ
แล้วถ้าเผื่อไม่เข้มมันก็เอาช้อนเดียวบางทีเด็ก ถ้าไม่ทานเข้มอะค่ะเพราะบางทีเด็ก
อืม
เขาบอกไม่เอาเข้ม
อืม โกโก้โกโก้ อธิษฐานเอาข้างนอกถ้าจะถูกมันก็ถูกแล้วถ้าไม่ถูกมันก็ไม่ถูก เออ เรามีทางใครทางหวยมากเท่าไหร่ น้ำพักน้ำแรง แต่ก็ซื้อไม่ใช่ว่าไม่ซื้อ จะมาหวังที่หนึ่งที่สิบหกถ้าไม่ทำงานเลยก็ไม่ได้หรอกนะ โกโก้โกโก้ ปิดคลิปแค่นี้กันเด้อพ่อแม่พี่น้องปิดคลิปกัน สวัสดีครับ โอ้ยหอมกระเทียม ถังแตกแปดริ้ว ถังแตกแปดริ้ว ใช่ โปรดเคารพสถานที่ห้าม เพราะ พักช่วง พญานาค ก็ไม่มีปลาไหลมีกบเผือกโอ้ ปล่อยป่าปล่อย โอ้กบก็มีไหม กบ ความจิ้งหรีดแต่เศร้าๆแมลงทอด ที่ทูน ตอนนั้นยังไม่ทันเขายังไม่ทันเห็ดเลย
ที่เว้ยมาที่ละหลงเว้ย
อืม
แว่นเหมือนเลย
โอ้มันเวียนใส่ตาที่ เวียนสายเดียว เฮ้ยเบิ้งเจ็ตสกีดีกว่าเว้ย โอ้ เขามีเจ็ตสกีเล่นด้วยนะ
ยาวอยู่ดิ
ก้านแดงห้าสิบบาท
ซื้อมาแล้วสามต้นร้อย เอากันเลย
เอาพวกนี้สกูตเตอร์บ่
เออ รถจอดนี้แล้วก็ความเนี่ยตุ้ม
ไอ้ไทยไหน ยืนกวนอยู่ไทยไหน
ตำหนักเจ้าแม่ตะเคียน โอ้ ไปดูเจ็ตสกีดีกว่าเว้ย ไปดูเขาแข่งเจ็ตสกี โอ้
เอาก่อน
วันสวัสดีปีใหม่ ไก่มีเป็ด พ่อแม่พี่น้องเชิญชมวิวตลาด ถึงแล้วอ่างลาดกระทิง โอ้ เรือถีบเรือปั่น
เขานั่นไปลงยี่สิบสี่ น้ำลงไปที่
เอาเฮ้ย รถเจ็ตสกีเขาเลิกวิ่งเลยวะ
ขออภัย ห้ามจับปลาบริเวณนี้
ไอ้บัวไม่มีแล้วนี่วะ ไอ้บัว บัวอยู่เปล่าวะบัว บัวยังอยู่ โอ้ ฝั่งนั้นนี่ โอ้แลน นั่นตามทีละอ๋อจมลงคนหนึ่งติลอยอยู่ดิ
ร้อยยนต์
อ่างนี้มันไก่กันเลยอ่างนี้ลากระทิงนี่ มันเห็ดคันไว้แค่นั้นนะ น้ำมันขึ้นแย่ขึ้นไปนองกระทะ
อืม
มูลกูไหลกันเนี่ยนี่ อ่าง
นั่นเขายังอยู่กันในขังอ่างได้
แต่
เนี่ยฮันเด็ก
อันนี้อยู่ข้างอ่างนี่เขามาปลูกกันอยู่ถึงหาอยู่ที่หลังผมบ่ได้ว่ามาอยู่เลยที่แรก เออผมมาอยู่ตรงนี้แต่ เขาคือว่า
จะลงไปไหน
เอาละ เจ็ตสกี ดูเจ็ตสกี เดี๋ยวรีวิว เจ็ตสกี เจ็ต เดินชมตลาดชายน้ำก็จะประมาณนี้แหละ ตลาดชายน้ำ ดอกไม้สวยงาม ขอรีวิวเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่ตะเคียนทองนี่ ขอโชคขอลาภ ทาบูชาเจ้าแม่ตะเคียนทองสาธุ ปัจจัยใส่ตู้ได้เลย
เอ้าหมาตัวเก่งเนาะรถเหยียบนะเนี่ย
รถเหยียบมั้ง ตอนรถมาหลายๆมันบนหวีดรถเลย
มองแล้ว
โอ้อันนี้มีแต่ไม้
ออกต้องออกทางไหน
มะค่า โอ้
ตาดอกเลย
ระวังที่น้อยมากัดเอาดิล่ะ
น้ำพุ่นย่านหมา
เออเนี่ยเห็นป่ะ
เนี่ย เห็นบอกคนอ่ะ
เออเจอบักทองเจอบักทองแดงเข้าไประวังนี่นี่ <laughs> มาสิหมอก ซีเมลซีเมล ก๋วยเตี๋ยวปลาหมกหม้อย่าปลำ โอ้อันนี้เขาทำเหมือนกับเชียงใหม่เลยเว้ยร่มมากลาง เออ แล้วร่มมา
เลี้ยงแดด
โอ้ต้นไม้ก็เยอะนี่วะ
โอ้ของไม้ป้าแป้งก็มีเลย
เออ สวยหมด
เป็นเลี้ยวของเขาอะมี
เรือ อันนั้นอะไร ไอ้นี่มันตะบองเพชรใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอก
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้
โอ้
มองมอง
มันก็สวยอยู่ดี
เบิ่งหางกระเบนได้
หางกระเบนได้
ด่างๆหลอกๆข้างใน
อ๋อ
อยู่ที่บ้าน
ร้านขนม ร้านขนม โรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน โอ้ พวงกุญแจ
น้ำ
พันล้าน
น้ำในไม่อีกมันฮอดที่บ่
ฮะ
คือฮอดวัด
บ่ฮอดหรอกน้ำมาทีมันหน่อยเดียวมันก็ล้นแล้วแค่นั้นแหละ จะสูงจะหันจังหน่อยนึง ก็ล้นสปริงเวย์แล้ว มีโบสถ์เดียวกันยังเฮ็ดบ่เสร็จเลยเนาะ เป็นพญานาคเขาเฮ็ดก็คงสิสวยงาม พอกะ พระธาตุ มาที่ตลาดน้ำ กองทุนแม่บ้านห้วยน้ำซับ
รองเท้าค่ะรองเท้าไม่กลัวน้ำหกสิบบาทค่ะ
เออ
รองเท้าค่ะ
ไปเยี่ยมในรถมา
ไม่กลัวน้ำหกสิบบาทค่ะ
ทางงาน
รองเท้ายังบ่กลัวน้ำ ก็หาเงินซื้อ เจ็ด ขอปิดคลิปไว้แค่ เออพ่อแม่พี่น้องขอปิดคลิปบน เจดีย์ วัดธาตุ วาโยนี่ก็แล้ว ก็ชอบก็อย่าลืมกดซับ กดไลค์กดไลค์กดแชร์เพื่อ ใหม่ๆ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ